ที่สหกรณ์โคนมศรีธาตุ ตำบลหัวนาคำ อำเภอศรีธาตุ นายจำรัสกังน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในการ kick off โครงการรณรงค์ป้องกัน และกำจัดโรคลัมปีสกินในโคกระบือ โดยมีนางคณิษฐาโกวิทยากร เกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมค่ะ นายสุมนชาติแสงปัญญาปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานีค่ะได้บอกว่าแม้ในปัจจุบันสถานการณ์โรคลัมปีสกินจะคลี่คลาย แต่พื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ มีการเลี้ยงโคกระบือเป็นจำนวนมาก ประกอบกับภูมิอากาศในปัจจุบันนะคะ เป็นฝนฤดูทำให้มีความเหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของแมลงดูดเลือด ที่เป็นสัตว์พาหะนำโรคลัมปีสกิน จึงมีความจำเป็นค่ะที่จะต้องทำลายสัตว์พาหะ ตลอดถึงแหล่งเพาะพันธุ์โดยเร่งด่วน กรมปศุสัตว์นะคะ จึงได้มีมาตรการป้องกันและควบคุมโรค โดยการพ่นยาและป้องกันกำจัดแมลง ทำความสะอาดคอกสัตว์ ตลอดจนปรับปรุงสภาพคอกสัตว์ โดยจัดให้มีการรณรงค์ kick off ค่ะ เพื่อสร้างการรับรู้ให้เกษตรกรทั้งจังหวัดอุดรธานี สำหรับอำเภอศรีธาตุค่ะ มีเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ทั้งหมด 5,542 ราย โคเนื้อ 8,845 ตัว โคนม 4,623 ตัว และกระบือ 4,171 ตัว มีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมจำนวน 74 ฟาร์ม ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 90 ของจังหวัดอุดรธานีค่ะ